สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีมังกรทุกท่าน นี่เป็นคลิปประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถามว่าในเดือนนี้มีสิ่งดีๆมา บอกชาวราศีมังกรไหม ก็ต้องบอกว่ามีแน่นอน และข่าวดีนั้นยังจะคงอยู่ไปอีกระยะใหญ่ รวมไปถึงนะครับ สิ่งใดๆที่ชาวราศีมังกรคาดหวังในดวงชะตาตน ไม่ว่าในเรื่องของการเรียน การศึกษา การสอบแข่งขัน และหลายๆคนมองไปในเรื่องของ การค้าการขาย ก็จะมีผลสัมฤทธิ์ในดวงชะตาตน มากมาย มากมายเลยนะ ซอต้องใช้คำนี้ว่ามากมาย ใครที่กำลังจะมองจะเป็นตัวแทนจะอ่า ใครที่กำลังมองในเรื่องของขายรถขายบ้าน ใครที่กำลังจะเป็นตัวแทนจำหน่าย อ่า บ้านช่องหรือรถลา ก็เป็นผลดีด้วย นะฮะ เป็นผลดีด้วย ฉะนั้นเซลล์ต่างๆ ช่วงเดือนมกรานะฮะ ก็น่าจะเป็นช่วงหนึ่งที่ปิดจ็อบได้มากพอสมควร ก็ยินดีกับชาวราศีมังกรที่มีข่าวดีตรงจุดนั้น และหลายๆคนที่กำลังจะสอบแข่งขันนะครับ ไม่ว่าในด้านการเรียนต่อ การบรรจุงาน การเลื่อนตำแหน่ง ช่วงนี้อ่านหนักๆเลยครับ อ่านหนักๆ ทำไมต้องอ่านหนักๆ เพราะว่ามันมีความเบลอๆอยู่ในดวงดาวอยู่พอสมควร นะฮะ มันมีความเบลอๆอยู่ ฉะนั้นการที่คุณจะไปเกรงข้อสอบนะ ซ้อไม่เห็นด้วย ซ้อไม่แนะนำ ควรจะดูในตรงส่วนของเนื้อหาโดยกว้าง หรืออ่านตั้งแต่หน้าแรกยันหน้าสุดท้ายนะครับ และถ้าอ่านหลายๆสำนักหลายๆเล่มได้ ยิ่งเป็นผลดีกับชาวราศีมังกร เพราะว่าชาวราศีมังกรนะครับ การสอบแข่งขันใดๆ มันจะมีดาวดวงหนึ่งเข้าไปส่งผลสัมฤทธิ์แก่ดวงชะตาตน แล้วข่าวร้ายไม่มีเหลือ สาย dark side ก็คือ dark side นะฮะ มันเปลี่ยนนิสัยกันไม่ได้หรอก หมอดูนะฮะ ทางโหรใครเป็นยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้น นะ ซอต้องบอกงี้นิดนึงนะ ซอเป็นสาย dark side แล้วดูดวงคนมาเยอะ สิ่งแรกที่ซอจะจับ ซอไม่ได้จับเรื่องดี ซอจะจับเรื่องเสียก่อน แล้วค่อยไปดูว่าเรื่องเสียนั้นมันจะหนักหนาสาโหดมากน้อยแค่ไหน แล้วเรื่องดีจะมากบมากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นสาย dark side ก็คือ dark side นะ ร้อนที่ร้อนทางพัดที่นาคาที่อยู่เดือดเนื้อร้อนใจด้วยที่อยู่ที่ทางและภายในครอบครัว ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละที่ซ้อเป็นกังวลคำว่าภายในครอบครัว หลายๆคนอาจจะทุ่มจะเถียง หลายๆคนอาจจะมีการเหวี่ยงการวีน หลายๆคนอาจจะมีเรื่องที่ต้องขบคิด ต้องพูดคุย ต้องทะเลาะนะฮะกันในเรื่องของทรัพย์สิน และหลายๆคนอาจจะเจอเพื่อนบ้านไม่ดี ต้องบอกงี้นิดนึงนะฮะ มันเป็นอะไรที่แบบ ทำลายความรู้สึกมากเลยนะ เพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่เรากลับบ้านเราต้องการการพักผ่อนไง เราต้องการการพักผ่อน เราไม่ต้องการให้ใครมาก่อกวนเราในการพักผ่อนเช่นเราจะขี่รถเข้าบ้านก็ไม่อยากให้เพื่อนบ้านเอารถมาเกยมาเบียดมาบังอะไรเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยจะถึงบ้านจะเข้าบ้านอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันเข้าไม่ได้ออกไม่ได้อย่างเงี้ยมันหงุดหงิดหรือแบบเฮ้ยกลับมาบ้านฉันร่างจะละแหลกแล้วฉันจะนอน ฉันจะนอนฉันไม่อยากจะอะไรแล้วเพื่อนบ้านนะฮะประลงปงเปงเลยนะฮะกินเหล้าสนุกสนานเปิดเพลงเสียงดัง หรืออะไรเบิ้ลเครื่องโมไซค์เบิ้ลเครื่องปิกอัพนะฮะก็ต้องบอกว่า ซ้อต้องบอกเลยว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่เห็นแก่ตัวคุณสนุก แต่คนข้างบ้านคุณเขาไม่สนุกกับคุณด้วยเขาอยากพักผ่อน ถ้าใครที่ฮะที่ชอบเป็นคนที่ชอบการสังสรรค์อยู่กับบ้านนะครับซ้อต้องขอบอกเลยว่าเพื่อนบ้านเขาไม่สนุกกับคุณหรอกนะเพื่อนบ้านเขาไม่สนุกกับคุณคุณสนุกกันไหมฮะไม่กี่คนหรอกนะฮะแล้วก็ทำให้เพื่อนบ้านละแวกนั้นเป็นสิบหลังอ่ะเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอน ฉะนั้นก็ต้องบอกว่าชาวราศีมังกรก็คงต้องฝากเตือนตรงนี้ไว้นิดนึงนะฮะต้องอดทนอดกลั้นหน่อย รวมไปถึงนะครับในตรงส่วนของญาติผู้ใหญ่บุพการีเนี่ย จริงอยู่มันมีดาวดวงหนึ่งที่เข้ามาทำมุมสัมพันธ์ให้คุณแก่ชะตาว่า ญาติผู้ใหญ่บุพการีใดๆต่อให้บาดเจ็บล้มป่วยใดๆในดวงชะตาตนนั้น ก็จะมีเหตุและมีผลที่จะพบแพทย์ผู้มีความเชี่ยวชาญ แต่อย่าลืมนะฮะเราไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้นกับคนในครอบครัวเราหรอก นะฮะการลื่นหกล้ม การเกิดอุบัติเหตุนะครับหรือการเกิดน้ำร้อนร้อนลวกนะครับนะหรือเกิดฟืนไฟใดๆในดวงชะตาของชาวราศีมังกร มีความเสี่ยงครับ แต่เผอิญมันไม่เกิดขึ้นกับคุณไง มันไปเกิดขึ้นกับบ้าน ไปเกิดขึ้นกับ ญาติผู้ใหญ่ของเรา นะฉะนั้นก็คงขอฝากเตือนไปดูเรื่องเงินเรื่องทองนะครับเรื่องเงินเรื่องทองของชาวราศีมังกรเนี่ย ถึงองศามันไหว แต่ มันไม่มีกำลัง แล้วไม่มีดาวศุภเคราะห์เข้ามาช่วยเหลือและจุนเจือ แต่กลับมีดาวบาปเคราะห์เข้ามาเล่นงานอย่างรุนแรงฉะนั้นชาวราศีมังกรการหมดเปลืองการสิ้นเปลืองการเป็นหนี้เป็นสิน รายจ่ายที่พลุงพลัง ต้องบอกเลยทำใจเลยครับ ทำใจมากๆนะฮะกินนี้เป็นลบกับเพื่อนบ้านมาแล้วนะครับไปต้องไปฟังเรื่องอะไรที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวมาแล้วนะครับตอนนี้ฉันต้องมาปวดประสาทกับเรื่องเงินทองในกระเป๋าอีก ฉะนั้นคนที่เกิด ราศีมังกร คงต้องวางแผนจัดการในเรื่องเงินเรื่องทองอย่างรอบคอบ หลายๆคนต้องเอาเงินเก่าเงินเก็บมากินมาใช้ก็เป็นไปได้ หลายๆคนอาจจะต้องเอาบ้านเอาช่องไปแปรรูปนะฮะ หรือเอาเข้าไปรีไฟแนนซ์เข้าไปกู้ธนาคาร ก็เป็นไปได้ ตรงนี้ทำให้ชาวราศีมังกรนะครับ drop ลงไปเลยในทันที และถามว่าหาไม่ได้เหรือเงินได้นะไม่ใช่ไม่ได้ แต่ถ้ามองตีความหมายที่ดีที่สุดนะฮะของชาวราศีมังกรตีความหมายนะตีความหมายดีที่สุดก็คือ คุณกำลังจะกู้ซื้อบ้านอ่านี่ตีความหมายดีที่สุดและอวยกันสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วได้ไหมซอได้ครับ นะบางคนอาจจะไม่ได้แบบเฮ้ยเอาบ้านไปกู้ธนาคารนะแต่ จะไปกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับนี่ก็เป็นอะไรที่เพิ่มทรัพย์สินเข้ามาในดวงชะตาก็เป็นผลดี นะเพราะในดวงดาวในเรื่องของเงินทองเนี่ย มันบ่งบอกถึงรายจ่ายที่ค่อนข้างรุนแรง แล้วในเรื่องของการงานล่ะดาวการงานกลับมีแรงสนับสนุนและแรงกระเพื่อมที่ดีจากดาวศุภเคราะห์ แล้วสรุปยังไงซอซอก็เลยมองว่าเฮ้ยรายได้มันก็พอไหวนะการงานมันก็ดูดีก็หมายว่าราศีมังกรเนี่ย มันได้อยู่แต่รายจ่ายมันหนักรายจ่ายมันหนักจากอะไรคุณอาจจะต้องเอาเงินก้อนโตตู้มลงลงไปดาวบ้านดาวรถอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับ นะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าอ่ะถ้าออกมารูปนี้ก็ถือว่า happy happy กันทุกฝ่าย ฉะนั้นชาวราศีมังกรในเรื่องของการงานมีดาวศุภเคราะห์โคจรสัมพันธ์ด้วยดี และเป็นคุณแก่ดวงชะตาในเรื่องของหน้าที่การงาน อืมก็ต้องบอกว่าเอาล่ะก็เป็นผลดี ไปดูในตรงส่วนของเรื่องของความรักความใคร่นะครับก็มีการสัมพันธ์ถึง ใน ดวงดาวของดาวศุภเคราะห์ฉะนั้นชาวราศีมังกรนะครับใครที่กำลังว้าเหวใครที่กำลังเหงา ใครที่กำลังเปล่าเปลี่ยว บอกได้เลยจะมีคนมาดามใจมีคนมาให้ความกระชุ่มกระชวยมีคนมาให้ความอบอุ่นแก่หัวใจของคุณ แล้วใครที่กำลังมีคู่ชีวิตอยู่ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะปรับจูนความรู้สึกซึ่งกันและกันเป็นช่วงที่จะต้องพูดอะไรดีๆและ อ่า นำพลังบวกซึ่งกันและกันของคนรักสองคนนะครับถ่ายทอดออกไปและก็จะมีโอกาสที่จะได้ความอบอุ่นจากคนคนที่เรารักเข้ามาด้วยฉะนั้นในตรงส่วนนี้นะครับในเรื่องของความรักของชาวราศีมังกรเนี่ย ซอถือว่าเป็นคุณในชะตาขอให้โชคดี